Been searching for love, got a messy heart that seems to want to love. You're not the one, but you got me intertwined when you're not around.
Passengers can connect to the S R T railway at this station.
ตอนนี้เราก็อยู่ที่สยามแล้วนะคะ ตอนนี้เพื่อนยังมาไม่ถึง ว่าภารกิจหลักวันนี้คือจะไปกินบุฟเฟ่ที่ Wisdom นะ ระหว่างที่รอก็เดี๋ยวเดินหาอะไรทำในลิโดไปเรื่อยๆ
อะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูใส่ให้อ่ะ กูรับหน้าที่แม่มึงวันนี้
ขอบคุณค่ะ
vlog แม่ลูก
ขอบคุณค่ะ เอาอันไหน
อันแรก
อันไหน อันแรกเหรอ เฮ้ย โอ้ยต้นไม้น่ารักอะ แต่มันจะไม่เห็นบัวเงินนะ ไม่มีอันไหนเห็นแบบสมประกอบสักอันหนึ่งเลยอะ
มึงมึงหนูสำคัญที่นี่วะ
ไม่ได้ปะ
รูปไหนดีครับ
รูปแรก
โอเคครับรอแป๊บนึงนะครับ
แสงดีแต่ว่าไม่ให้เวลากิน ก็เลยหน้าเหวอกู เหรอ เฮ้ย อะไรวะ
เปล่าไม่เป็นอะไร มึงพาไปถ่ายโรงอาหาร
อันนี้คือ
มึงมาถ่าย
มันจะสวยใช่ไหม
นะ มันก็
มันจะสวยใช่ไหม
มันก็เป็นบันไดโล่งๆอ่ะที่แบบว่าไม่ได้อะไรแต่ว่า
นี่คืออะไร unseen มุมลับ มุมลับ มันคืออะไรสวนเขียวๆ
ตรงนี้แหละกูจะถ่ายตรงบันได
กูต้องบิ้วมึงไหม
ฮะ
กูต้องบิ้วมึงไหม สวยแม่ ปังมากจ้า อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ไม่ไม่นะมึงถ่ายปกติที่
ดูแสงดิ
Wisdom Wisdom
Wisdom Wisdom
In the darkest hour, I wanna come for you. I know you've been alone. Oh, where do you go? Do you go? Oh, I know how you hate
มีปักกิ่ง
เอาเป็ดปักกิ่ง
Spend your life searching for more.
ข้าวซอยเนื้อวากิวหนึ่งนะ
So unfair.
คือตาเป็นอะไร คือตาเป็นอะไรอ่ะยูตายูตา อันนี้ก็คือสเต็กวากิว top ด้วยฟัวกราเนาะ
อร่อยอืมอร่อย
And you've done your walking, probably enough for two. Oh, often you've had it rough.
พออย่างนี้
เคาะแล้วไงต่อ อันนี้คือไส้
อืมใช่เอาไส้ใส่เข้าไป
อืม
เอ๊ะ ลืมสั่งสเต็กเหรออืม คือถ้ามันเป็นดิบมากๆของกูเนี่ย ก็ดิบ อาหารเด็ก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 
กุหลาบโซดาค่ะ
อะไรนะคะ
อันนี้ก็คือพวงกุญแจที่ได้จากการถ่ายรูปที่ตู้เมื่อกี้นะคะ เขาบอกว่าถ้าเกิดสมมติเราถ่ายรูปกับตู้แล้วเขาก็จะทำเป็นพวงกุญแจแบบเนี้ยให้ฟรี ก็ไม่รู้จะมีรูปคู่กับเพื่อนไปทำไมเนาะ แต่เอามาก่อน
กูก็ไม่อยากมีเหมือนกัน
เอามาก่อน ของฟรี ถ้าเกิดวันไหนโกรธกันก็คือเอาไปเผา ถึงก็ต้องกินยาช่วยย่อย ไม่ไหวแล้ว เขินเลย
สมเพช
สมเพศเลย ยังไม่ทันออกจากร้านเลยตอนเนี้ย ก็คือรอจ่ายตังค์อยู่ ตูนโซน ลองดูว่ามันจะมีเล่มที่เราอยากได้ไหม เพราะว่าตามหากี่สาขาก็ไม่มี อยากได้อันนี้ที่เป็นเล่มหนึ่ง
ก็คือ
มันคืออันเนี้ย แบบนี้เล่มหนึ่งไม่มีใช่ไหมคะ อืม ไม่เป็นไร เอาเล่มสองก็ได้ ได้มาเลย
When I see you standing there, then I begin to stare, and the light hits your face. My heart, it begins to race. There's no words that can express these feelings that are so repressed. Maybe I might just get dressed just to see.
นี่คืออะไร
ไม่รู้ คืออะไรอะโดนแบบซาตานเรียกเหรอ
เออ
จะไปซื้อหมวกร้านเดิมที่เคยซื้อ
แล้วมันเดิมไปไหน
ฮะ อยากได้แบบใหม่แบบสับ
อันเดิมไปไหน
นี่ไงยังอยู
คนเรามีหัวเดียวไง่
มันก็มีนมอันเดียวนะ ทำไมมันต้องมีไส้ในหลายอันนะ
เฮ้ย
<laughs> นี่ร้านหมวก อยากได้หมวกแบบบักเก็ต
หน้าเขาเนี่ยแล้วหมูมันใหญ่อะรู้สึกไม่ใช่
ฮะ ได้ไหม
ไหน
ก็ได้อยู่ นี่สีขาว อันไหนดีอะ
อืม
อันไหนดีอะ
ก็สีขาวเนี่ยก็ก่อน
เอาอันนี้แหละ ไหม
อืม
มีบอกว่าถามกูทำไม
ใช่ไหม
สีเขียวสีเขียวเอาไว้ไปคอนน้องดีม นี่ สีเขียวสีเขียว
ไม่ไม่ไม่ที่เป็นที่เป็นคนนั้นเปล่า
เฮ้อ คนข้างหลังเขาจะด่าไหมเราอยู่บัตรลุมนะ
เออก็จริง
ก็คือเอา เอาแน่ เอาเอาเอาแน่ สามเก้าสามอันร้อยใช่ไหมคะ โอเค สามอันร้อยเมืองหายอัน นี่กระทิง
ไหน
กระทิง
เฮีย อ๋อ
เออ
เราถ่ายเพื่ออะไรวะ
ไม่รู้เลย <laughs> อิ่ม โอ้แค่นี้ ลิปแมท
อุ้ยแต่เขาใช้ชื่อ
เขินเลย เลอะ เขินเลย
อู้
มันแดงเกินไป สีพวกนี้มีเยอะแล้ว
อันนี้ก็แดงนะ
แดงผิดที่ผิดทาง
อุ้ยแต่มันดูดีมากเลยนะมูดมูดเทโล
โมเตลู
เฮ้ยแต่มันแต่คืนนี้รู้สึกว่าแต่สีอีรอสเขาทำออกมาสวยนะ
อ่ะลอง มันต้องลองบนสีผิวตัวเอง มันไม่เหลืออะไรให้มึงลองแล้วแหละ แต่ก็ดูดี
เออรู้สึกว่าสีสีสีนี้ดูดู
ดูเป็นนิวจีน ดูเป็นนิวจีนมึง ดูเป็นนิวจีน
เออเขาดูไม่ไม่รุนแรงกับกับกูเท่าไหร่
ซื้อได้ปะล่ะ มึงกูเอาด้วยหนึ่ง
เอาด้วยเหรอ
ไอ้มึงลอง มึงลองให้กูหน่อยดิกูถือกล้อง
ดูเป็นสาวสิบสี่
สิบสี่ เอามา กูจะดูสิบสี่ นี่คือสีชมพู อยากจะแต่งลุคแบบนิวจีนอ่ะ
กูใช้ของเพอร์รี่เพอร์ล่าเอ้ยเดี๋ยวเพอร์รี่เพอร์ล่าเพอร์รี่เพอร์ล่าดีนะ
เฮ้ย เฮ้ย ชมพูอยู่นะ อยากจะแต่งออกมาเป็นแบบน้องๆนิวจีน เฮ้ย น่ารักอ่ะ
แต่คือคนเมาส์อะว่าเออสิ่งนี้มันไม่ fall out ก็เลยเอ้ย
เออ ก็ได้อยู่นะ
แล้วร้อยห้าสิบเก้าบาท
ชอบชอบสีชมพูอ่ะ
ร้อยห้าสิบเก้า
เอาอันนี้เบอร์สาม
อีกแล้วเหรอมึง
มึงหมด
เอา
ในจังหวะที่กูจะใจง่ายมันหมดอ่ะ
หนึ่งสอง
สี่
สี่
สามไปไหน อันนี้คือสีสอง สีสองเป็นเพื่อนกันได้ไหมไหนลองไหนลองสีสอง หรือว่าแบบเอาตัวตายตัวแทนไป
ไปดูเพลิเพลากัน
อ่ะเดี๋ยวหยิบสองไปก่อน ถ้าเกิดพอดีพอล่ามีดีกว่าค่อยค่อยกลับมาคืน อันนี้คืออยากได้มาก หรือไง หรือเออเอาเลย ไม่ต้องคิด
ไม่ไม่คือมันมันเจ็ดร้อยอะแล้วคือกูไม่ได้แต่งสีม่วงทุกวันไง
แต่มันไม่ต้องคิดเลยนะ มันแบบมันม่วงเลย
แต่มัน มันสีม่วงเจ็ดร้อยอ่ะ
มันน่ารักมากอ่ะมันน่ารักมากอ่ะมันน่ารักมากอ่ะ
มันมีตลับเล็กไหมอ่ะ
มันน่ารักมากเลยอ่ะ
อุ้ยแต่ชีชีชีใช้ยาก แต่เหมาะกับคนที่ที่ที่เบื่อ
เออ
คนอยากดูสิ่งนี้ไปทำไมวะ
มันไปไหนอ่ะ สีน้ำตาลแบบ ก็สูง
แต่แต่เหมาะกับอันนั้นโทนมึงมากกว่าเห็นป่ะของกูมันลอยแต่ของมึงอะมันเข้าแต่ว่านั่นแหละโอเคไปค่ะ
เออ แต่แต่กูก็ยังรออยู่ดี ไปมาเลย สวัสดีมินจี
เดี๋ยวตอนนี้คือเละมากนะ
มันแบบว่าเห็นไหมถ้าเกิดเราปิดไฟมันจะอย่างนี้ ถ้าเกิดเราเปิดไฟมันก็จะอย่างนี้
รีบรีบเดี๋ยวจะมีคนที่รีบคนหนึ่ง
อะลองมาความแกงเล่าเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย
คือเมื่อกี้จะซื้ออันนี้สีสามมาสองอันใช่ปะแล้วก็ให้เอมี่มันหยิบให้สองอัน สรุปคือมันหยิบสีสามให้เราแล้วมันก็หยิบสีอะไรให้ตัวเองคะ
สองให้ตัวเอง
หยิบสีสองให้ตัวเอง <laughs> ก็คือเข้มไปเลยจ้าอะลองอะลองสีสามอะให้แกะ
แต่ชีก็ ดีแล้วที่กูไม่ซื้อมา
ชิบหาย ดูเป็น
สุภาพดูไปตอนนี้สมัครงานนี่สมัครงาน
มินจีไหนดู อะไรก็คือทิ้งกระเป๋าแล้วก็ไปเลย
แค่คนเดียว
กูก็งง
แล้วมันจะทำไม
กูก็งงเลยว่าแบบเกิดอะไรขึ้น จ้า จริงแบบโยโย่แบบเชียร์กระเป๋าใส่แล้วก็ไปเลยอย่างงี้แบบ เออ จ้า
บางทีเราไปจอดรถที่ห้าง ซื้อของห้าร้อยได้แต้มฟรีสามชั่วโมงเนี้ย เราจ่ายห้าร้อยว่ะแทนที่จะจ่ายยี่สิบบาท
นี่คืออะไรแฮชแท็ก
มึงเป็นปะคือมึงจ่าย
ค่าครองชีพเนี่ย
คือมึงจ่ายห้าร้อยอ่ะเพื่อที่จะได้ไม่ต้องจ่ายยี่สิบอ่ะถ้าที่จริงอ่ะก็แค่จ่ายยี่สิบก็ได้
แต่เราจะจ่ายยี่สิบบาทนั้น เพราะว่ายี่สิบคือยี่สิบ
ใช่ใช่แต่มันได้ยี่สิบบาทฟรีไงแต่ถ้าเราซื้อของเข้าบ้านเราก็ได้น้ำยาล้างจานสวัสดีค่ะนี่คือรายการไกลที่จอดรถเพราะว่าที่นี่จอดหกชั่วโมงได้ใช้แต้มได้
ใช่ ก็คือ life hack คนเอารถมา เอ็ม บี เค
ถ้าจอดอาคารศูนย์จุฬาก็ สองชั่วโมงฟรี
แต่หาที่จอดยากมากเลยนะ
ใช่เขาบอกว่าเสาร์อาทิตย์เยอะนะคะจอดรถไว้ที่ไหน คุณจำเป็นต้องถ่ายรูป
ใช่เพราะว่ามันจะมีสิ่งที่เรียกว่าความทรงจำของเมื่อวาน
ใช่ค่ะ
ก็คือเดินไปที่ที่เราจอดเมื่อวานที่ไม่ใช่วันนี้ จอดรถที่ เอ็ม บี เค ก็จะแลกแต้มได้ตอนนี้ก็คือห้าชั่วโมงใช้กี่แต้มนะ
สามสิบ
ก็คือสรุปเมื่อกี้จ่ายไปยี่สิบบาท เพราะว่าเขาให้จอดฟรีห้าชั่วโมง แต่ว่า
มันลดมันลดไง
เราจอดไปหกชั่วโมง ก็คือจริงๆอ่ะไอมีนอ่ะจอดห้าชั่วโมงจริงๆแหละ แต่อีกหนึ่งชั่วโมงที่เหลือคือมึงวนหาที่จอด
ใช่ใช่กูวน
มึงวนแล้วกลับไปไหน มึงวนแล้วกลับไป
จะลงก็ดินได้ปะ
ใช่
อุ้ยกูชอบอันนี้มาก
เออกูชอบเพลงนี้ กูชอบเพลงนี้มึงวนแล้วกลับไปไว้ไหนวะ เจอหน้ากากแล้วบ๊ายบายปิดคลิป
บ๊ายบาย
ทุกคนคือเมื่อกี้เรา น่าจะลงผิดฝั่ง เออใช่ เพราะว่าปกติอะเราจะไม่ลง เอ็ม อาร์ ที ที่จตุจักรที่ประตูนั้น เราก็เลย ขึ้นผิดฝั่งนะคะ ก็คือถูกฝั่งจะต้องไปฝั่งนี้ การ vlog ต้องเป็นต้องมีคอนเทนต์อะไรอย่างนี้ไหม ก็ไม่จำเป็นนะ ก็คือรออีกสี่นาทีเขินเขิน งง